สวัสดีครับทุกท่านนะครับ เอาวันนี้ผมก็มานั่งรับประทานอาหารกลางวันนะครับ ที่ข้างโรงยิมนะครับ ก็ได้ยินเสียงนกกระจิบร้องอยู่ ผมก็นึกแปลกใจ ผมมานั่งรับประทานอาหารตรงนี้2 วันนะครับ ก็ได้ยินเสียงนกร้อง2 วันเลยนะครับ ผมก็เลย ถ่ายรูปนะครับ นี่ค้นหาอยู่ก็เจอตามเสียงมานะครับ เราขยายกล้อง ออกไปมากก็เลย ทำให้ไม่ชัดนัก แต่ก็พอจะมองเห็นนะครับ เป็นนกกระจิบนะครับ นกกระจิบก็ส่งเสียงร้องอยู่ มองไปมองมาก็มีอยู่2ตัวนะครับ สองตัวก็ถ่ายรูปตัวนี้ได้นะครับ นกกระจิบก็ตัวเล็กนะครับ ชื่อเขาก็คือนกกระจิบ ตัวเขาก็เล็กตามชื่อนะครับ ก็ส่งเสียงร้องอยู่ผมก็ถ่ายก็ไม่ไกลมากนะครับ ผมก็สงสัยว่าเขาร้องทำไม2 วันแล้ว ก็คิดว่านะครับน่าจะมีรัง เราคงเข้าไป ใกล้รังของเขามาก เขาก็เลยมาส่งเสียงร้องเตือนอยู่ ผมก็เลยตัดสินใจว่าจะลองหาดูอันดับแรกผมก็นั่งนะครับ นั่งแล้วก็สังเกตนะครับ ก็สังเกตก็จะเห็นมีต้นหูกวางอยู่ นะครับ มีต้นหูกวางอยู่ใต้ต้น สัตบรรณน้ำนะครับ ก็เห็นนกเขาบินโฉบไปโฉบมาบริเวณนี้ก็เลยนั่งสังเกต ก็เห็นจริงๆนะครับ เขาบินมาลงตรงนี้ ทั้งสองตัวนะครับคาบเหยื่อที่ปากด้วย ก็เลยมั่นใจนะครับว่าต้องมีรัง ผมก็เดินหาดู ในที่สุดก็พบนะครับ พบว่านกเขาทำรังไว้ที่ต้นหูกวางนะครับ ต้นหูกวางนี้ยังเป็นต้นเล็กอยู่ เขาก็ใช้ใบ มาประสานนะครับเป็นรัง แล้วก็ภายในรังนะครับ ผมดูห่างๆนะครับ ไม่ได้เข้าไปใกล้ ก็มีลูกนกอย่างน้อย2ตัวนะครับ ปกติแล้วเขาก็จะมีไข่2ใบ แล้วก็จะมีลูกนก2ตัว เป็นตัวผู้1ตัว ตัวเมีย1ตัวนะครับ ก็จะแพร่พันธุ์ต่อไป ผมก็ดูแล้วก็ไม่ได้ไปยุ่งนะครับ ปล่อยเขาตามธรรมชาติ ก็นึกภูมิใจนะครับว่าเป็นสถานที่ที่นกเขาเลือกเป็นที่ปลอดภัยแล้ว